Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast นักร้องไร้ค่าย ทำงาน ร้องกกต.แว้งสอบบิ๊กตู่ วิษณุและสมศักดิ์ เข้าข่ายแทรกแซงงานบริหารบุคคลศาลยุติธรรมหรือไม่ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่าตนได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ EMS เพื่อขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ตรวจสอบนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ว่ามีการกระทำเข้าข่ายเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ตามหมวด 9 ของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 ในมาตรา 186 วรรค 2 หรือไม่ และจะเข้าข่ายทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 มาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 5 หรือไม่แล้ว นายเรืองไกรกล่าวต่อว่า เนื่องจากปรากฏข้อเท็จจริงตามข่าวบางส่วน มีกลุ่มผู้พิพากษาได้ร้องปปช.กล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ใช้อำนาจในตำแหน่งแต่งตั้งหรือเห็นชอบ ให้นายสราวุธเบญจกุลไปดำรงตำแหน่งต่างๆโดยพลการ อันเป็นการแทรกแซงการบริหารงานบุคคลของสำนักงานศาลยุติธรรม เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา 193 และขอให้คณะกรรมการปปช.สอบสวนดำเนินคดีแก่ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และ 91 และชี้มูลว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองข้างต้นเป็นความผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่นายเรืองไกรกล่าวต่อว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องของกลุ่มผู้พิพากษาดังกล่าวในเรื่องการแทรกแซงการบริหารงานบุคคลของสำนักงานศาลยุติธรรมและการขอให้ตรวจสอบว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองข้างต้นเป็นความผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่นั้นอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา 186 วรรค 2 และมาตรฐานทางจริยธรรมตามมาด้วยซึ่งเป็นกรณีที่กกต.มีหน้าที่และอำนาจดำเนินการได้ นอกจากนี้ข้อเท็จจริงที่อาจเกี่ยวข้องกับกกต.คือกรณีการแต่งตั้งนายสราวุธเบญจกุลให้ดำรงตำแหน่งกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยพลการ อันเป็นการแทรกแซงการบริหารงานบุคคลของสำนักงานศาลยุติธรรมกับกรณีการแต่งตั้งนายสราวุธดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคดีพิเศษซึ่งมีนายวิษณุเป็นประธานกรรมการคดีพิเศษแต่ไม่ได้มีการขออนุญาตตามระเบียบของทางราชการศาลยุติธรรม นายเรืองไกรกล่าวด้วยว่าเรื่องกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคดีพิเศษน่าจะมีต้นเรื่องมาจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตามความในหนังสือที่ยยักษ์ทธง 0816/4130 ลงวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 ดังนั้นกรณีการแต่งตั้งนายสราวุธเบญจกุลจึงควรเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีถึง 3 คน คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายวิษณุและนายสมศักดิ์ ด้วยเหตุนี้ตนจึงส่งหนังสือเพื่อขอให้กกต.ตรวจสอบทั้ง 3 คนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ